อ๋อแล้วเรื่องปราสาทเซมคือยังไง ตอนที่ลุงทำงานอยู่
อ๋อตอนนั้นมันจะมีคนมาขโมย แท่นเขาเรียกว่าแท่นบูชาแท่นศิวลึงนะครับ เขาขนออกจากปราสาทเซมนี้แล้วแต่ว่า รู้สึกว่าจะเป็นรถยางแตกพอดีผมมาหาเสาไฟฟ้า ไปทำเสาไฟที่วัดพอดีมาเจอก็เลย พากัน 3-4 คนเอาไปไว้ที่วัดวัดหมอนเจริญทุกวันยังอยู่ครับ
อ๋อถ้าไปดูวัดหมอเลนเจอเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับต้นไม้นะครับอันนี้ดึกดำบรรพ์ครับตั้งแต่สมัย ยุคนะครับ โบราณนะครับ คือกะอายุไม่ได้นะครับต้นนี้ครับ ดูความสูงของต้นไม้นี้ครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับต้นนี้บางคนเดินผ่านมานะ เจอนางรำครับรำรอบต้นนี้นะครับนายพลมาอัปเดตให้ดูเลย โอ้ยขนลุกไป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  ถ่ายครับขออนุญาตนะครับเพื่อที่จะทาง เมื่อเรามาสำรวจปราสาทนะครับ เส้นทางของเราครับนี่หลักฐานชั้นดีเลยครับเจ้าถิ่นนะ นายพลก็ไม่รู้อะไรครับ สมาชิกลองดูนะครับว่าคืออะไรครับนี่ในป่านะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอให้เรา ได้ภาพได้อะไรไปให้สมาชิกดูนะครับขอบคุณมากครับโอเคครับ ไปดิอยู่ทำไมล่ะ ก็คือตัวนี้นะครับนายพลอยากให้เอาไปเก็บไว้ที่ดีๆนะครับเพราะว่ากลัวหายนะครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แล้วก็ตัวนี้ครับแท่นตัวนี้หายไปแล้วเอามาส่งคืนน่าจะโดนอาถรรพ์นะครับ นายพลเข้ามาคนลุกอันนี้นายพลมารอบที่สองนะครับเพราะว่ารอบแรกไม่ได้เต็มตัวนะครับรอบนี้จัดเต็มครับผมตามมาเลยครับ เบาๆจะส่งเสียงดัง ข้าศึกได้ยิน นะครับพบหินจำนี้จำนวนมากนะครับไม่ต่ำกว่า100 กว่าอันนะครับกระจัดกระจายนะครับ โอ้เก่าแก่กว่าพันปีนะเดี๋ยวพลดมเช็คก่อน โอ้เก่ามาก โอเคนะครับเราจะเดินตัวเข้าตัวปราสาทกันนะครับ บรรยากาศก็เย็นแล้วแหละครับ เนี่ยอย่างนี้แหละดีในผลชอบความสงบไปกันเลย อ่ะ ดูนะครับ อันนี้หิน น่าจะเป็นฐานข้างล่างนะ มองไปแล้วก็คือน่าจะ นายพลดูจากลักษณะแล้วดูอันนี้ไม่ขึ้นน่าจะคล้ายๆของปราสาทตะเมือนธมตาควาย ดูกว่าจะเซาะ กว่าจะยกมาครับน่าจะยกมาจากเทือกเขาพนมรักนะเพราะว่าอยู่นี่ไม่มีหินนะ ไปกันเลย เนี่ยเห็นไหมหินนี่เต็มอยู่นี่ นี่นะครับ อายุโอ้ ประเมินไม่ได้ครับ โอเค ตามไป ยากลำบากจริงๆ นะครับ ปราสาทที่ผมสอบถามเจาะลึกจริงครับ คือปราสาทซีม เขาบอกมาอย่างนี้นะ มาดู โอ้โห ดูต้นไม้นี่ครับ มีแหล่งน้ำโบราณนะ แต่คนดูแล้ว ล้างมือหน่อย นี่ขึ้นไป โอ้โห ข้างหลังคือสมบูรณ์หน่อย เพราะมีต้นไม้ค้ำอยู่ ถ้าต้นไม้ไม่ค้ำอยู่พังหมดแน่ ใช่